เหล็กนี่ พี่น้องบางเทื่อก็ว่าแพงแต่ว่าเฮาบางเทื่อ เฮาบ่เฮ็ดสูงหรือเฮ็ดหยังก็คือเฮาใส่ขนาดหนามันลงมาเหล็กนี่ผมเบิดคร่าวๆผมแค่60,000นะครับพี่น้องผมใส่ขนาดกลาง
ผมแทนผีวังไทยนะครับมื้อนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของบ้านนะครับอยู่ในช่องสาวอินดีวิธีบ้านหน้ามื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งบ้านทรงโมเดิร์นนะครับ ชั้นเดียวนะครับ หลังคาสองขยักนะครับมื้อนี้ผมสิพามาถามว่ารายละเอียดสิเป็นจังไดนะครับการสร้างบ้านนี่สิเบิดงบประมาณหลายปานใดครับในลักษณะแบบนี้ครับเดี๋ยวพบกับเจ้าของบ้านเลยครับ
ครับสวัสดีครับ จะ
ครับบ้านหลังนี้สร้างในงบประมาณเท่าใดครับเท่าที่เห็นนี่เบิดหลายปานใดแล้วนะครับแต่ยกโค้งมูลค่ามานี่นะครับ
เขา ข่าวๆนะครับเนาะ
คร่าวๆเอาคร่าวๆ
ประมาณ แสนกลางๆครับประมาณ140,000 150,000นะครับเนาะรวมค่าช่างเลย
อ๋อ140,000 150,000ค่าสร้างหลายปานใดครับ
นะครับ สร้างคิดเป็นต้น ต้นละ1,600 บาท
ต้นละ1,600 บาท
ครับ
มีจักต้นครับนี่
15 ต้นนะครับนะ
15ต้นนี่เบิดหลายปานใดครับค่าสร้าง
ค่าสร้าง24,000ครับ
24,000แต่ยกโค้งมุงราคาเนาะ
ยกโค้งมูลค่ากะเทข้านครับมามือ
อ๋อ
มามือใกล้ๆกันนะครับมามือใกล้
จ้างสร้างเบิด 24,000
ต้นละ1,600แมนครับ 15 ต้นนะ
ต้นละ 15ต้นนะครับเนาะ
ครับผมครับผมครับ
ไอ้กว้างหลายปานใดครับบ้านหลังนี้
คือผมเห็นเป็น 2ผักนะครับนะ
ห้ องละเท่าใดนี่ห้องละเท่าใด
ห้องนี้4 เมตรห้องนั้น3 เมตร 50นะครับเนาะ
อ๋อ 4 เมตรกับ3 เมตร 50
แม่นครับโต๊ะห้องนะ โต๊ะห้อง
4 เมตร4 5 6 7 7เมตร 50กว้าง7
ผมครับยื่น
เมตร 50เนาะครับเนาะ
แม่นครับแม่น
บันทางยาวเด้ยาวปานใดนี่
ยาว12 เมตร 60นะครับ
ยาว12 เมตร 60
ครับเพราะว่าแม่นครับผมสิเห็นทั้งนี้กว้าง4
โอเค
เมตรทั้งนี้3 เมตร 10ยื่น90นะครับเด้อมันต้องยื่นว่าเฮาสั่งของนะนี่คือยื่นครับ
ยืนใช่ค่าก็
ยื่นใช่ค่าครับยื่นใช่ค่า
เดี๋ยวมาเบิ่งเสาก่อนครับเสานี่ใส่เสาหน้าใดครับ
นะครับนะ เสานี่ผมใส่หน้า6
เสาหน้า6เนาะ
แม่นเล็ก
สูงปานใดครับสูงความสูงของเสานี่
ตัวบ้านนั่นเสา4 เมตร 50นะครับ
เสา4 เมตร 50เนาะซ้ำกันเบิดเนาะ
บอครับมุกกัน4 เมตรผมจะสั่ง
บ่หมายถึงว่าเสาปูนนี่เฮาเสมอกันแต่ว่าเฮาไปต่อดังขึ้น
แม่นครับแม่น
เสานี่สูง4 เมตร 50ครับ
แม่นครับสำหรับตัวบ้านเนาะครับเนาะ
บาดนี้โตบาทเฮาไปต่อดังขึ้น
ตัวนี้มุกนะมุก3 ต้น
มุก3ต้น
4 เมตรนะครับผมสั่ง4 เมตร
4 เมตร
ครับรวมเสานี่อยู่ที่20,000 บาท แต่ว่าผมบ่ได้ใส่คนยกเนาะมันช่วงโควิดผมเลย ให้รถมายกให้ต้นละ100ค่ายก 1,500 บาท
ค่ายก 1,500
แม่นสั่ง แล้วก็พร้อมมายกเนาะ
ยกเสา15ต้นนี่1,500 บาทพร้อมส่ง
แม่นครับรวมแม่นครับก็คือรวมแล้วผมเบิด20,000 บาท ครับ
มาไปข้างใน
มาเบิ่งครับ ตอนนี้สร้างก็ สร้างไปสู่ป่าอยู่ บอกเพิ่นขอนะเพราะว่ายังไม่แบบผมมันเบิดนะผมให้เพิ่นสร้างเทคานไม่แบบผมเบิด ผมได้เตรียมไว้สร้างหน่อยนี่นะ
คาดนี่ก็คาดหนาหาเสา
คานนี่คานนี่เห็นมันรับเสานะ
คาดหนาหาเลย
เพราะว่าผมสิก่อสองผมสิเอาดินขึ้นเป็นมันสิเป็นบ้านยกสูงนะครับยกสูงถ้าเสร็จแล้ว นี่ดินผมสิพร้อมเอาเขา นะครับ
สิก่ออีกขึ้นสองก่อนว่าซั่นเถาะ
แม่นครับผมสิเป็นบันไดขึ้นเด้อครับเด้อบ้านเด้อ
แสดงว่าสิยกพื้น50เซน
แม่นครับแม่
ยกพื้น 50
นี่แหละ ยากมึงครับ
นี่คือ
เหล็กนี่ก็
เดี๋ยวต่อไปเป็นโครงหลังคาเนาะโครงหลังคา
แม่น เหล็กกะ เหล็กแบบกลางๆครับ 1.5 เด้อพี่น้อง
ความหนานี่ 1.5
แม่นเหล็กหนา3คือเป็นเขาเอิ่นว่าสยั่วนะครับบ้านเฮาเนาะ
สยั่ว
แม่นบ่ครับ
สยั่วนี่ใส่เหล็ก3x2
แม่นครับ
หนา 1.5 หนา 1.5 มิลนะครับ
แม่นครับ แม่น
แล้วก็ขาวนี่สิเป็นเหล็กกล่องนะครับ
ครับผม เหล็กกล่อง
นิ้วคูณนิ้วครึ่งนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งกันเนาะ
แม่นครับถูกต้องเลยครับ
ครึ่งคูณนิ้วครึ่งเป็นขาวนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ปานสันไทยนี่หนาปานใด
สันไทยผมเอาขนาด 30 ปานกลางปานกลางเบิดนะบ้านหลังนี้ครับ
อ๋อ 3 อ๋อ 0.030
บ่แม่น แม่นครับ30เขาเอิ้น30นะครับยื่นดังไปประมาณเก้า
0.30
เสาต้นแรก ต่อดังขึ้นไป
ต่อถึงจักเมตรนี่ต่อจาก
เสาต้น
ประมาณ
เสาปูน
เมตรหนึ่งครับผมเอาขึ้นไปเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งเพื่อว่านะผมก็เป็นขึ้นเองแหละครับขึ้นว่าเมตรหนึ่งคือหนึ่งเท่าขึ้นสูงเขาสิเปลืองไม้ตีเชื้อรานะเขาเอื่นเนาะนะครับเนาะมันสิเบิดหลายผมก็เอาขึ้นซ้ำนี่ก็ดูพบว่า
ดังกับข้อ2นี่สิเป็นเหล็ก2x4เนาะครับเนาะ
แม่นแม่นครับ
เหล็ก 2x4นะครับ
แม่น
แต่ว่าขาวกับสัญญวก็เป็นขาวก็เป็น
สาม
สัญญวก็เป็น3x2ครับ
แม่นครับ
สัญญวก็เป็นนิ้วเพิงคูณนิ้วเพิง
ถูกแม่นครับถูกต้องครับนี่แหละนะครับ
หนา เท่าไหร่ก็
ความหนา 1.5 ครับ
1.5 มิล
กลาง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 ครับราคานี่เพราะว่าเหล็กมันแพงครับช่วงนี้เหล็กแพงอยู่
แป้นลมแป้นไส้ก็เป็นไอ้เชื้อราเนาะ
ครับแต่ว่าคือเดี๋ยวผมสิเดี๋ยวครับเดี๋ยว คือราคาสร้างนี่ ผม เรื่องแป้นล่มแป้นนี่คิดไหมนะครับ
บ่
แม่นคือเพิ่นเฮ็ดให้ซ้ำนี่แหละครับนี่ ซ้ำนี่แหละ ต้นละ1,600 บาทคือแต่ว่าเทข้านให้จังสีเบิดเทข้านนี่คือสีเทให้จังสีเบิด นะครับเนาะแต่ว่าทางอื่นเฮ็ดจังไดผมบ่ฮู้แต่ว่าอยู่นี่ผมสร้างจังสีเบิด เพื่อหยังเพื่อความแข็งแรงของต้นเสา แต่ว่าตัวนี้คุยราคากันไหมเลยผมให้เพิ่นหยุดแต่ว่าเพราะเอาช่วงนี้ก่อน ยก 1,600 บาทคือ ยกโครง นี่ขึ้นไป มุงหลังคาเทคานบ่ร่วมแป้นนี่นะครับเนี่ยแม่นแม่นครับผมนี่ละนี่ละนี่ละครับ นี่ห้องสิจังไดก็สร้างเพิ่นสิเฮ็ดให้ซ้ำนี่นะครับ นะครับสิเอาห้องหาเมียได้หยังแต่ว่าสร้างของผมผู้นี้ สร้างของผมนั่นล่ะเพิ่นเอาแค่ต้นละ1,600 บาท
สร้างบ้านนี่
สร้างอยู่บ้านนี่นะครับ กะ นี่นะครับ กะเทข้านเอาแบบตามอันนี้เลยครับ มาตรฐานเลยนี่ข้านเหล็ก บ่ต้องพูดถึง
บอกแล้วค่าวัสดุ ค่า
ค่าวัสดุนี่ก็คือ
จักบาทค่าวัสดุ
รวมหมดเนาะครับเนาะมันสิอยู่ประมาณ130,000ตอนนี้คือคร่าวๆแม้แต่หินนะครับนี่ รวมเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเทข้านนะครับเนาะนี่ตัวนี้สิเปลืองแน่ เพราะว่าแม่นข้านนี่ผมมันหลาย
อันนี้เหล็ก6 มิล
เหล็กเขาเอิ้นแม่นครับ
3 หุ่น
นี่เส้นละ120 บาทครับ นี่แพงครับผมก็
เหล็ก 6 มิลเดียวนี่อยู่เส้นละ120
แม่นครับเส้นละ120 บาทนะครับนะ
6 มิล
นี่ผมก็ซื้ออุปกรณ์ไว้นี่ผมสิอิฐบล็อก ก็สิก่อขึ้นอีกตัวนี้ถ้าอิฐบล็อกก่อขึ้นอีกนี่มันสิเป็นราคาใหม่นะครับนะผมสิคุยกับราคาใหม่กับ เป็นล็อตที่สอง คือสิผมสิจ้างสร้างผู้นี้ คือสิให้ยิ่งแป้นกันฝนกันเขาเอิ้นเนาะครับเนาะ กับสิให้ก่อนี่ผมก็สิคุยราคาใหม่นะครับ คือตอนนี้รวมประมาณคร่าวๆเบ็ดเสร็จผมสิอยู่สิ150,000ครับ วัสดุอุปกรณ์130,000ค่าสร้าง24,000 24,000 บาท ก็คือ
150,000
ครับคือบ่ต้องยากสร้างเพิ่นไปกินข้าวเองเพิ่นห่อข้าวมากินเอง เฮา ไปเฮ็ดงานได้เลยทั้งอื่นได้เลยนะครับบ่ยากกับสร้าง เรื่องกับข้าวอาหารนะครับเนาะ นี่แหละครับนี่คือว่างของผมนะครับเด้อ ผู้ลางคนเขาว่าง90แต่สิผมว่าง70กว่าเด้เขาเอิ้นข่าวนะครับเนาะภาษาบ้านเฮาแต่ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นอย่างนะครับนะผมก็ แปรเขาเอิ้นแปรครับเพราะว่าหนึ่งผมอยากให้ถ้าได้ขึ้นโค้งเลยมันโตสำคัญ นี่คือผมว่างคือระยะมันที มันก็ดูว่าไงมันก็ดูงามการมุ่งกันหยังก็คือมันบ่ย่อนนะครับเนาะนี่ผมว่างอยู่ที่78เซน ผู้ลางคนว่า ว่างไปห่างโลดเพื่อประหยัด การมุ่งแล้วสิไปโทษสร้างก็บ่ได้เพราะว่าหนึ่งมันจะย่อนมันจะยากนะของ ราคาเฮ้านี่นะผมจะให้เน้นตัวนี้ละ เน้นตัวนี้ละเขาเอิ้นแปรมันนะครับนะนี่ผมเบิดหลายครับเบิดแปรนี่ผมใส่ไป10กว่าตัว นี่ละ เสา กะจะเท หน้าหกเพราะว่า สำหรับ คน สิเอาดินเข่ายกพื้นสูงหน้าหกเพราะว่ามันก่อสองก้อนได้นะครับ นี่สำหรับ เพราะว่าถ้าหน้าห้ามันสิก่อสองก้อนบ่ได้ นะเพราะว่าก่อสองก้อนเพื่อว่า
คือว่าก่อสอง
เอาดินเข่ามันกับบ่พังนะครับนี่ครับสองก้อนนี่ครับคือระดับของผม
สองก่อน
นี่ครับ คือผมเสียเอาดินขึ้นเท่านี้ นะครับถ้าเดี๋ยวถ้าได้อีกคันต่อไปถ้าเสร็จผมเสียมารีวิวใหม่ ว่าผมเอาดินเข่ามันสิอยู่ขนาดนี้ผมนี่ถ้าสองก้อนนี่นะครับเด้อถ้าเสาหน้าหกถ้าเสาหน้าห้า มันก่อสองก้อนมันกินครับจังสิมันเขาก็สามารถเอาปูนลงนี่ไปบ่ได้ นะครับ
เพื่อความแข็ง
คือความแข็งแรงครับเอาดินเข่า ก็มันก็บ่พังออก ครับเพราะว่ามันสิเป็นบ้านมีบันได นะครับ ถ้าเสร็จจะได้แล้วเดี๋ยวก็สิให้มารีวิวไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็ให้สร้างเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าขั้นตอนนี้คือ สร้างเพิ่นไปสู่ป่าเพิ่นขออนุญาตมื้อนี้เพราะว่ามันก็เหลือคานอีก1ตัว2ตัว3ตัว3ตัวครับนี่แต่ว่าไม่แบบผมก็เบิดน้ำก็เลยให้สร้างเพิ่นขออนุญาตไปสู่ป่า ครับเพิ่นก็สิได้มาฝากอยู่บ่จัก
พอแห้งแล้วเฮาก็
ครับครับแห้งแล้วก็คือ
ไปใส่
แกะออกก็มื้ออื่นก็คือเสร็จเหล็กนี่ พี่น้องบางเทื่อก็ว่าแพงแต่ว่าเฮาบางเทื่อเฮาบ่เฮ็ดสูงหรือเฮ็ดหยังก็คือเฮาใส่ขนาดหนามันลงมาเหล็กนี่ผมเบิดคร่าวๆผมแค่60,000นะครับพี่น้องผมใส่ขนาดกลาง
ค่ะ
เพราะบางครั้งเฮาก็อยู่ในบ้าน มันก็อาจจะ ทนแรงต้านทานของลมนะครับเนาะมันก็สามารถอยู่นี่ในบ้านเนาะครับในกลางบ้านนี่มันหินกอง นะครับบางครั้งก็คือใส่ขนาดนี้ก็พอแล้วบ่จำเป็นสิไปใส่ความหนา2มิลจังซี่นะครับเนาะได้อยู่ถ้าความหนา2มิลนี่มันสิสูงไปอีก
อืม
เฮาเฮ็ดหนึ่งคือ พออยู่ นะครับได้อยู่ครับซ้ำยกโค้งมูลค่า นะครับบ้านหลังนี้นะผมก็ คือ บ่เป็นคือ ผมตั้งไว้ซ้ำนี่มันก็คือยังโอเคอยู่ครับเพราะว่า สันไทยสังกะสีเฮานี่คือมันก็ยังถือว่าผู้ใดก็ว่าแพงมันก็ยังได้อยู่ครับเนาะเม็ดละ105 บาทถือว่า
ค่ะนี่ก็
พอได้อยู่
แม่นค่ะนี่งบประมาณที่ว่าไอ้วาดบอกไปเนาะค่ะก็คือมันสามารถสร้างได้อีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่คือจากเจ้าของบ้านเลยนะคะเด้อนี่บ่ได้แบบว่าเฮาบ่ได้แต่งเรื่องกันขึ้นมาว่ามาบอกว่าเอาราคาซ้ำนี้นะคะบ่แม่นนะคะนี่คือเจ้าของบ้านเพิ่นรีวิวเองโดยตรงเลยนะคะพี่น้อง
อีหลีครับอีหลีครับอีหลีครับ ครับผม ครับ จริงอยู่ครับจริงอยู่มาเข้ามาหากันได้ครับ
ค่ะ
มาคุยกันเพราะว่าผมบางเทื่อผมก็ใส่เกรดดีอยู่ของทุกอย่างผมเกรดดีปอก ที่ผมเอามามัดนี่ผมใส่แบบดีเลยปอกหนาครับหนา
ค่ะ ค่ะ
ปอกนี่ผมก็ใส่ดีอยู่บางเทื่อผมก็ดีตัวบ่ดีตัวสมๆกันไปนะบ้านนะ บาง
โอเคค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะอ้อยก็ต้องขอบคุณนะคะเจ้าของบ้านคือไอ้วัดนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม จังได๋ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับผม